ข้อ 12 ครับ เมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดในปีพ.ศ. 2562 อายุนนท์จะมีอายุเท่ากับผลรวมของเลขโดดของพ.ศ. ที่นนท์เกิดพอดีนะครับ เขาถามว่านนท์เกิดพ.ศ. อะไร ครูจะให้พ.ศ. เกิดของนนท์นี่เป็น A B C D แบบเป็นตัวเลขที่เรียงกันนะฮะ ใส่สัญลักษณ์ขีดด้านบนไว้นะฮะ เป็นตัวเลขที่เรียงกัน ซึ่งจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ค่าประจำหลักของหลักพันคือ A ไอ 1,000 คูณ A บวกกับ 100 คูณ B บวกกับ 10 คูณ C บวกกับ D อันนี้จะเป็นพศเกิดนะครับพศเกิดพศเกิด ต่อมา อายุของนนท์ จะเป็นผลรวมของเลขโดดนะครับ A B C แล้วก็ D อันนี้คืออายุของนนท์ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งพศเกิดรวมกับอายุของนนท์จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ จะได้เท่ากับพศปัจจุบันนะครับผม บวก C บวก D จะเท่ากับ 2562 นะครับ A 1000A บวก A ได้ 1001A บวกกับ 100B บวก B เป็น 101B 10C บวก C ได้ 11C D บวก D ได้ 2 นะครับ ถ้าให้ครูเดานะครับ ถ้าให้ดูครูเดาเนี่ย ครูจะเดาว่า A นี่เป็น 2 เพราะว่าอะไรครับ ถ้า A เป็น 1 เนี่ย มีคนเกิด มีคนที่อายุปัจจุบันแล้ว เกิดพศ 1000 กว่าๆนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ คนเรามีอายุ อย่างมากๆก็ 80 ปีอะไรเงี้ยนะฮะ 2 นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ ควรจะเป็น 5 นะครับ 2 คูณ 1001 ก็ได้ 2,002 5 คูณนี้ก็ได้ 505 บวกกับ 11C กับ 2D เอาไว้พิจารณาทีหลังนะฮะ สองตัวนี้รวมกันได้เท่าไหร่2บวก5เป็น 7 0บวก0ได้ 0 0บวก5ได้ 5 2507 4 4บวก 2D เท่ากับ 2562เราลองย้ายข้างตัวนี้เป็นลบสิครับ 11c บวก 2d เท่ากับ 2562 ลบ 2507 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 55 นะครับ 11c บวก 2d ต่อมา เราลองมาพิจารณาครับ ลองมาพิจารณา เราจะพิจารณาตัวไหนดี ครูจะพิจารณาตัว c นะครับ โดยครูจะย้ายข้างนะครับ ให้เหลือ c ตัวเดียว เอา 2d ย้ายไปลบออกจาก 55 นะครับ เอา 11 จากคูณย้ายไปหารนะครับ 11 หารทีละตัวนะครับ ก็จะได้ 5 ลบ 2d ส่วน 11 โดยที่ c นี่ครับ c เนี่ยจะต้องเป็นเลขโดดนะฮะ และ d ก็ต้องเป็นเลขโดดด้วยนะครับ 5 ลบ ตัวนี้ต้องมีค่าไม่เกิน 5 นะครับ อาจจะเป็น 0 1 2 3 4 5 นะครับ และมีอะไรมาแทนตัวไอเนี่ย แล้วมันกลายเป็นเลขโดดๆเดี่ยวๆไหมที่มันลบออกจาก 5 แล้วได้จำนวนเต็มเนี่ยพอดีเนี่ย ที่เป็นไปได้เลยนะครับ คือ d เนี่ยต้องเป็น 0 นะครับ d ต้องเป็น 0ลองให้ d เป็น 1 ดูนะครับ d เป็น 1 1คูณ2ก็ได้ 2 2ส่วน11 ไม่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ลองให้ d เป็น 2 ดู 2 2 เป็น 4 ก็ยังไม่เป็นจำนวนเต็ม d เป็น 3 3 2 เป็น 6 6ส่วน11 ก็ยังไม่ได้เป็นจำนวนเต็ม 4 4 2 เป็น 8 8ส่วน11 ก็ไม่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ให้เป็น 5 5 2 เป็น 10 10ส่วน11 ก็ไม่เป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะฉะนั้น d เนี่ยต้องเป็น 0 นะครับ c ถึงจะเป็น 5 นะฮะ c เป็น 5 d เป็น 0 นะครับผม ต่อมาเขาถามว่าอะไรครับ นนท์เกิดพ.ศ.อะไรครับพ.ศ.ที่นนท์เกิดก็คือ A B C D ปึ๊บ A คือเลข 2 B คือเลข 5 C คือเลข 5 D คือเลข 0 ตอบครับ 2550 นะครับผม ต่อมานะครับมาดูข้อ 13 นะครับ ข้อ 13 เขาบอกว่าลวดเสียบกระดาษตัวหนึ่งนะครับ มีส่วนโค้งทั้งหมดเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ และมีขนาดดังรูปนี้นะครับ ถ้ามีลวดนะครับทั้งหมดความยาวก็คือ 260 เซนติเมตร สามารถทำเป็นลวดเสียบกระดาษตามรูปเนี้ยได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ กำหนดให้พายนะครับเท่ากับ 22/7 นะครับผมณที่นี้นะครับจะมีส่วนโค้งกี่อันครับ 1 อัน 2 อัน 3 อันนะครับ ส่วนโค้ง 3 อันนะครับ เรามาหาส่วนโค้งแรกก่อนนะครับ ส่วนโค้งแรก เส้นผ่านศูนย์กลางเป็น 2.8 นะครับ อันนี้เขาให้เป็น A แล้วกัน อันนี้เขาให้เป็น B และอันนี้เขาให้เป็น C นะครับ A นี่หาได้จากอะไรครับ ส่วนโค้ง A เนี่ย เราต้องหารูปเต็มมันก่อนนะครับ หารูปเต็มมันก่อน 2 คูณพายคูณอะไรครับ คูณ r แต่ครึ่งหนึ่งคืออะไรครับ เราต้องหารด้วย 2เท่ากับ 2 คูณ 22 ส่วน 7 r คืออะไรครับ r คือต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ 2.8 ก็คือ 1.4 นะครับ หารด้วย 2 นะครับ 2ตัด 2 7 1 7 เท่าไหร่ครับ 0.2 0.2 คูณ 22 ได้เท่าไหร่ครับ 4.4 นะครับ A เราได้ 4.4 นะครับ ต่อมา B แล้วครับ B นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ B เท่ากับ 2 คูณพายคูณ R ส่วน 2 2 คูณ 22 ส่วน 7 R ของ 1.4 คือ 0.7 ส่วน 2 นะครับ 2 ตัด 2 7 0.1 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 2.2 นะครับ ต่อมา C นะครับ C ก็ทำเหมือนกันนะครับ2 พาย r ส่วน 2 2 คูณ 22 ส่วน 7 r คือ 2.1 นะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่ง 2.1 ส่วน 2 นะครับ ส่วน 2 2 ตัด 2 2 1 2 11 7 1 7 0.3 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 3.3 นะฮะ A B C เราได้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมานะครับ เราก็มาพิจารณาไอ้ส่วนที่มันเป็นเส้นยาวๆนะครับ ทั้งหมดเลย ตรงนี้ 0.95 ตรงนี้เท่ากันก็ต้องเป็น 0.95 ตรงนี้ 2.9 เส้นตรงทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็น 2.9 อันนี้ 2.2 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 2.2 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 2.2 แต่ 2.2 ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของ 2.9 นะครับ เราก็เอามันหายไปเลยนะครับ สุดท้ายก็คือเอาเส้นตรง จับรวมกันนะครับ 0.95 บวก 0.95 นะครับ บวก อันนี้ใช้ไปแล้ว อันนี้ 2.9 อันนี้ 2.2 2.9 2.2 นะครับ จับบวกกันนะครับ จับบวกกันได้เท่าไหร่ครับ 12.1 นะครับ คราวนี้เอา A บวก B บวก C บวกเส้นตรงครับ ได้เท่ากับ 4.4 บวก 2.2 บวก 3.3 บวก 12.1 ได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ได้ 9.9 นะครับ บวก 12.1 9บวก1เป็น 10 ใส่ 0 ตัวเป็น 1 12บวก10เป็น 20 2.0 เท่ากับ 22 เซนติเมตรนะครับ แสดงว่าตัวหนึ่ง 22 เซนติเมตรนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลวดนะครับ 260 นะครับ 260 เซนก็ต้องหารด้วย 22 นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เราก็ตั้งนะครับ ทดนะฮะ 260 หารด้วย 22 22 1 เป็น 22 6ลบ2เป็น 4 22 เท่าไหร่ครับ 22 2 เป็น 44 ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเกินนะฮะ พยายามให้มันเหลือเศษนะครับ 22 1 เป็น 22 นะครับ ลบกันเป็น 18 เศษ 18 นะครับ แสดงว่ามากสุดนี่คืออะไรครับ 11 นะครับ 11ประมาณดีกว่า ประมาณ 11 อัน เขาเรียกไปเลยครับ 11 ตัว ตอบนะครับ 11 ตัว ข้อเนี้ย ต่อมาครับ ข้อ 14 นะครับ ข้อ 14 กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ A B C D มีจุด E ตรงกลางนะครับ เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABE นี่ 102 ตารางหน่วย สามเหลี่ยม BCE นี่ 98 ครับ และสามเหลี่ยม CDE นี่ 101 นะครับ และสามเหลี่ยม AED นี่ครูให้เป็น x นะครับ x ตารางหน่วย เป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ สามเหลี่ยม ADE อันนี้เป็นสูตรลัดเลยนะฮะ ถ้ามีสี่เหลี่ยมใดๆนะครับ แล้วมีจุดใดๆอยู่ข้างในนะฮะ จุดใดๆอยู่ข้างใน แล้วมันแบ่งพื้นที่ออกเป็นสามเหลี่ยมสี่รูปนะครับ จำไว้เลยนะครับว่า อันนี้ครูให้เป็นบนแล้วกัน อันนี้ครูให้เป็นล่าง อันนี้ครูให้เป็นซ้าย อันนี้ครูให้เป็นขวานะครับ มันจะมีสูตรนะครับ สูตรลัดเลย จำไว้ว่าบนบวกล่างเท่ากับซ้ายบวกขวานะครับ เป็นสูตรลัดเลยนะฮะ บนคืออะไรครับ 102 บวก 111 เท่ากับซ้ายไม่รู้ ให้เป็น x นะครับ ซ้ายคือ x บวกกับขวาคือ 98 นะครับ บนบวกล่างได้เท่าไหร่ครับ2บวก1เป็น 3 0บวก1เป็น 1 1บวก1เป็น 2เท่ากับ x บวก 98 98 จากบวกย้ายมาลบนะครับก็ตั้งลบนะฮะ 213 ลบด้วย 98 3ลบ8ยืมมา 13 ลบกันเหลือ 5 1โดนยืมไปเป็น 0 ยืมมาเป็น 1 10ลบ9เป็น 1 2โดนยืมไปเหลือ 1 ชักลงมานะครับ x ตอบเท่าไหร่ครับ 105 ตารางหน่วยนะครับจบข่าวครับข้อนี้